สวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ กับผมนะครับคิมพารวยนะครับ ครับผมเข้ามาแล้วนะครับ ผมก็ฝากกดไลค์นะครับ กดติดตามนะครับ ให้ผมด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปนะครับ ครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพามาชมนะครับ แนวทางนะครับหวยฮานอย 2 ตัวเด่นเน้นรูดนะครับ ในงวดประจำวันที่ 20 มีนาคม พศ 2566 นะครับสำหรับเมื่อวานแนวทางก็ไม่ทำ FC พี่น้องผิดหวังนะครับ ให้เด่นอยู่ที่ 1 กับ 0 นะครับก็มาเก็บทุกนอยนะครับ สำหรับ 1 นะครับก็มา 14 เฉพาะกิจนะครับสำหรับ 0 ก็มา 03 04 นะครับตัวเจาะตัวเด่นในรอบปกตินะครับเด้งๆนะครับตบท้ายด้วย VIP 05 นะครับก็ขอแสดงความยินดีกับ FC พี่น้องที่มีความโชคดีด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผมก็ได้ตัวเลขเด่นมาแล้วก็มาชมกันเลยนะครับกับเลขเด่นที่ผมได้มานะครับ เลขเด่นที่ผมได้มาสายวิ่งสายรูดนะครับเน้นรูด6กับ7นะครับเพื่อความชัวร์นะครับสำหรับ 6 ก็จะมี 06 61 62 แล้วก็ 68 นะครับสำหรับ 7 ก็จะมี 07 71 73 แล้วก็ 76 นะครับสำหรับตัวเด่นนะครับชุด 3 ตัวก็จะมี 274 467 นะครับ 68 63 75 แล้วก็ 641 146 นะครับสำหรับเบิ้ลนะครับวันจันทร์ก็ระวังไว้ด้วยนะครับจะกัน 4 คู่ก็จะมี 6 7 7 8 8 6 6 7 7 8 8 4 4 นะครับสำหรับชุดเบิ้ลในงวดประจำวันที่ 20 มีนาคมนะครับ พศ 2566 สำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ FC พี่น้องที่เข้ามากด Subscribe กดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจแอดมินนะครับขอขอบคุณทุกไลค์ขอบคุณทุกการติดตามสำหรับวันนี้แอดมินขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าคลิปหน้าสำหรับวันนี้โชคดีมีชัยทุกท่านครับผมสวัสดีครับ